อะฟูวุนตุฮิบบุลอัฟวะฟะฟูอันนีน่ะกล่าวช่วงไหน นะครับ ที่ให้ อาจารย์ Chafiaee เมื่อกี้ นะครับ
ดุอาต้นเนี้ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ สอนให้ท่านหญิงไอชะห์ เพราะอันเนื่องมาจาก ในช่วง10สุดท้ายของรอมฎอนตัวนบีเองจะขมักเขม้น แล้วก็พยายามให้คนรอบข้างเนี่ยได้กระวีกระวาดขนขวายขมักเขม้นด้วย จนกระทั่งท่านหญิงไอชะห์บอกท่านนบี ถ้าฉันเจอคืนไลลาตุลกัดรจะให้ฉันทำอย่างไงเล่า เพราะท่านนบีบอกให้เสาะแสวงหา อิลตามิซูฮาฟิลอัชริลอาวาคิริฟิลเอาตา พวกเจ้าจงเสาะแสวงหาคืนไลลาตุลกัดรในช่วง10สุดท้ายของรอมฎอนโดยเฉพาะคืนที่เป็นเลขคี่ก็คือ21 23 25 27 29ตอนนี้ พอท่านหญิงไอชาถามว่าถ้าฉันเจอคืนไลลาตุลกัดรจะให้ท่านทำยังไง ท่านนบีก็สอนดุอาสุดยอดดุอาอันนี้ให้อ่ะเอ๊ะทำไมถึงเรียกสุดยอดดุอาไปดูความหมายก่อนเนี่ย อัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูวุนโอ้พระองค์อัลลอฮ์แท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทรงอภัยอย่างที่ว่าเมื่อกี้บางรายงานมีคำว่ากะรีมุนด้วย อัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูวุนกะรีมุนตุฮิบบุลอัฟวะพระองค์ทรงโปรด ชอบที่จะให้อภัยฟะอาฟูอันนีได้โปรดอภัยโทษให้แก่ข้าด้วยเถิดอ้าวแล้วทำไมถึงบอกว่าเป็นสุดยอดของดุอาล่ะ ก็เพราะหลายคนเนี่ย เวลาขอดุอาขอสวรรค์อยากได้สวรรค์โอ้อัลลอฮ์ขอแต่สวรรค์แต่ลืมไปว่าความผิดบาปของเราเนี่ย เยอะแยะแล้วจะทำยังไงอ่ะจะแบกบาปเข้าสวรรค์กันหรือไงเนี่ย บาปพรุงพรังเลย ใช่ไหม ขอสวรรค์ขอสวรรค์เพราะงั้นดุอาต้นนี้ เป็นดุอาที่ขอให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้ถ้าอัลลอฮ์อภัยโทษให้เนี่ยใสไหมล่ะ ใสไหม อัลฮัมดุลิลลาห์ใสแต่นี้ว่าจะขอได้เมื่อไหร่ ไม่ได้มีข้อจำกัดนะว่าจะต้องขออันเท่านี้เท่านั้นขอช่วงนั้นไม่ได้หรือแม้แต่นอกรอมฎอนน่ะจะเอาดุอาตรงเนี้ยไปขอน่ะได้ไหม ก็ได้ แต่ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำชับ ก็คือในช่วง10สุดท้ายของรอมฎอนให้ขมักเขม้นในการทำอิบาดะห์แล้วให้ขอดุอาเนี่ยอัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูวุนหรือพี่น้องจะขอแต่กระต้นรอมฎอนไปเลยก็เอาไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้มีข้อจำกัดเจาะจงว่าใช้ช่วงนี้เท่านั้นใช้ช่วงอื่นไม่ได้ไม่ใช่ เชิญ
ครับ พี่น้องครับก็อยากจะบอกว่าพี่น้องต้องท่องให้ขึ้นใจเลยนะ เพราะว่าเป็นสำนวนที่ดีมากเลยนะอัลลอฮุมอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุลอัฟวะฟะอันนี พี่น้องจะขอให้ร่ำรวยมีเงินเป็นพันล้านแต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ยกโทษให้ท่านพี่น้องเจ๊งเลยนะผมบอกก่อน รวย สบายในดุนยาแต่บาปกรรมอะไรต่างๆนานาอัลลอฮ์ไม่ยกโทษให้พี่น้องถามว่าไปรอดไหม ไปไม่รอดนะบอกก่อนนะครับ ฉะนั้นเป็นดุอาที่บางคนมองว่าอะไรวะ ไหนว่าคืนที่วิเศษมันก็ต้องขอให้รวยสิวะ ใช่ปะว่ากันเนี่ยมันน่าจะต้องรวยดิไม่ใช่ เป้าหมายของชีวิตคนเราเนี่ยที่เวลาเรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอย่าลืมมันจะมีบาปกันไป มันจะมีกันบาปกันไปจะชั่วมากชั่วน้อยนะว่ากันอีกเรื่องนึงแต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ยกโทษนี่จบเลยนะพี่น้องนะ จบเลยนะเป็นดุอาที่ผมพอพูดแล้วผมถือว่าเป็นดุอาที่สำคัญที่สุดของคนที่เป็นมุมิน อัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุลอัฟวะฟะอันนีขอกันให้เยอะๆนะครับขอให้อัลลอฮ์ได้โปรดรับ การ หมายถึงว่าให้อัลลอฮ์ได้อภัยโทษให้กับเราอะนะว่ากันไป
ลองนำแค่เที่ยวสองเที่ยวดิ
ลองอ่านพร้อมๆกันสิอัลลอฮุมมะ
อัลลอฮุมมะ
อินนะกะ
อินนะกะ
อาฟูวุน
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 ตุฮิบบุลอัฟวะ
ตุฮิบบุลอัฟวะ
ฟะฟุอันนี
ฟะฟุอันนี
เอาอ่านพร้อมๆกันสิอัลลอฮุมมะ
อัลลอฮุมมะ อินนะกะ
เอาไม้มาสิป่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็หวดละเลยนะ ครูสมัยก่อนมาอ่านไม่พร้อมกันเลย โอ้โหมาเลยวับวับวับมาตีละเลยอย่างนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันไปนะเอาใหม่เอาอัลลอฮุมมะ
อินนะกะ อาฟูวุนตุฮิบบุน ฟะฟุอันนี
เอายังไม่ต้องมีกะรีมุนก่อนเอาสำนวนนี้ก่อนจะได้พร้อมๆกันเอาใหม่อัลลอฮุมมะ เอาใหม่เอาใหม่
อัลลอฮุมมะ อัลลอฮุมมะ อินนะกะ อาฟูวุนตุฮิบบุนอัฟวะฟะฟุอันนี
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ
ถ้าต่อว่าบิรอมยาอัรรห์มานรอฮีมีนได้ป่ะ
ผมไม่เจอสำนวนนี้เลยนะไม่ทราบว่าอาจารย์เจอไหมนะไม่มีผมยังไม่เจอสำนวนนี้ เจอแต่ว่ามีว่าไอ้หะดีษนี้จะมีต้นที่โซเฮียก็คือใส่ว่าการีมุนอันนี้ใช่ อันนี้ใช่แต่ว่ายาอัรฮ์มารอมินยังไม่เจอ
บางทีก็เขาดูอากุนูตรงเนี้ยเขาก็ต่อบิรอมยาอัรรห์มานรอฮีมีนแล้วก็ดูอาด้วยไป
เพราะว่าเป็นคนตอบคำถามนี้แต่แรก คือดูอาถ้าจะขออย่างอื่นอะไรจะขอไป แต่จะขออันนี้ด้วยก็ขอไป ปัญหาก็คือว่าอย่าเอาต้นนี้ไปเสริมเติมต่อให้มันเป็นต้นเดียวกันถ้าเสริมเติมต่อดูอาอย่างที่นบีได้ให้รูปแบบไว้นี่เป็นการต่อเติมศาสนา แต่ถ้าอยากจะขอ อ้าวอะไรล่ะ ขอให้
อัลลอฮุมฟิลีวะลิวาลิดายะ
อัลลอฮ์ จะขออะไรจะขออะไรแล้วก็มาขอต้นนี้ด้วยก็ไม่เป็นไร อัลลอฮุมมักฟิรลีวะลิวาลิดัยวะรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีซอกีรอร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะว่าต่อไปเรื่อยแล้วก็จะขออัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุลอาฟะฟะฟูอันนีอ้าวก็ได้ คือจะขออย่างนี้ขอเนี่ยขอนั่นขอนั่นขอนั่นเอาเชิญแต่อย่าเอาต้นนี้ไปต่อไปเติม แล้วให้มันเป็นต้นเดียวกันอันเนี้ยเป็นการต่อเติม ศาสนาไม่ได้
อาจารย์ครับแล้วยกมือหรือเปล่า
แต่ที่เขาขอเนี่ยเขาขอคนละอย่างอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
ยกมื อขอดุอาหรือเปล่า
เขาไม่ได้ต่อนะเขาไม่ได้เติม
ยกมือไม่มีรายงาน
เว้นวรรค ไปใช่ไหม
ใช่
นะครับไม่มีรายงาน
อะไร
ไอ้ยกมือขอดุอาต่อเลยยกมืออัลลอฮุอินนะกะอาฟูน ยกมือด้วย
เดี๋ยวมาตอบยกมือไม่ยก
ถ้ายกมือตั้งแต่ต้นอาจารย์บอกตั้งแต่ต้นรอมฎอนขอไม่ได้ก็ยกมือตั้งแต่ต้นรอมฎอนไม่ได้
มันเรื่องยาวอีก คืออย่างนี้เรื่องของการ ดูอากูนูดนะอ่านในกูนูดที่ถามใช่ไหม
ใช่
เรื่องของการกูนูดเนี่ย จะยกหรือไม่ยกไม่ได้เป็นปัญหาเป็นประเด็นที่อะไร เพราะอันเนื่องมาจากถ้าไปดูต้นหลักจากท่านนบีไม่มีคำรายงานว่านบียกมือ แต่ในระดับซอฮาบะห์อ้าวมีระดับซอฮาบะห์ยกมือขอดุอาในกูนูด แต่นี้แล้วจะเอายังไงเอายังไง เอ๊ะจะยกหรือไม่ยก
ยก
พี่น้องก็ดูว่าเอ้าถ้าอิหม่ามเขานำแล้วก็ยกมือเอาก็จะยกตามก็ไม่ได้เป็นไรนะ แต่ถ้าอิหม่ามเขาไม่ยกเราก็ไม่ต้องไปยกตามอิหม่ามแล้วก็ ไม่ใช่เป็นสิ่งพิสดารทั้งคู่เลยไม่ใช่เอาเถอะจะยกหรือไม่ยกไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่
อาจารย์มีมุมมองไหมครับในเรื่องนี้จะอธิบายเพิ่มเติมไหมฮะเอาเชิญนะเชิญ
อาจารย์คนนี้สรุปแล้วฮะแต่ว่าเข้าใจแล้ว
โอเคครับ อ้าว ต่อไปอีกคำถามหนึ่งการกล่าวดุอาละศีลอด จะกล่าวตอนไหนก่อนหรือหลังละศีลอดดาบัตดอมาอูวับตัลละติลฮุรูกูวะซะบะตัลอัจรุอินชาอัลลอฮ์ใช่ไหมต้นนี้ใช่ไหมนะครับอาจารย์ครับเชิญครับ
รู้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด ในกรณี หะดีษบทนี้เนี่ย เราดู ตัวบท จริงๆแล้ว ปกติเวลาเราปฏิบัติเนี่ยเราจะติดในเรื่องของการ เวลาเราจะทานเนี่ย เราจะละศีลอดเนี่ยเราก็จะกล่าว แต่ว่าปราชญ์เขาชี้ให้เราได้เห็นว่า ตัวบทหะดีษเนี่ยใช้คำว่า อิซาอัฟตอร กอละ
The after.
แปลว่าเมื่อละศีลอดแล้ว ท่านนบีได้กล่าวว่า ซะฮะบัตซะมะวับตัลละติลอุรูกวะซะบะตัลอัจรอินชาอัลลอฮ์ แล้ว สอดคล้องกับอะไรกับ ความหมาย ที่บอกว่าเวลาเรากินเนี่ยไอตอนที่เรายังหิวอยู่ ตอนที่เรายังแย่อยู่เรายังกระหายอยู่เนี่ยมันยังอยู่ในอาการนั้น แต่พอเรากินอินทผลัมเราดื่มน้ำ จะรู้สึกกระชุ่มกระชวยรู้สึกว่าไอ้ความกระหายมันได้ออกไปได้หมดไปจากร่างกายเราแล้วเราทำเนี่ยเราก็หวังผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นถามว่าในซอฮิรหะดีษในสิ่งที่เป็นตัวบท ที่เราดูแล้วเข้าใจได้เลยเนี่ยก็คือว่าอิซาอัฟตอรอแปลว่าเมื่อนบีละศีลอด เมื่อนบีละศีลอดแล้วกอละนบีถึงกล่าวประโยคนี้ นั้นถ้าจากดูจากซอฮิรหะดีษเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่า กินก่อนถามว่าแล้วตอนกินกล่าวอะไรอ่ะ กล่าวบิสมิลลาห์ เพราะเรากินบิสมิลลาห์ นะครับกินอินทผลัมดื่มน้ำพอรู้สึกกระชุ่มกระชวยรู้สึกหายกระหายรู้สึกร่างกายมันแข็งแรงดีก็ซะฮะบัซซะมะวับตัลละติลอุรุกวะซะบะตัลอัจรอินชาอัลลอฮ์ อันนี้คือ ผู้รู้ได้อธิบายให้เราได้เห็น และปราชญ์ร่วมสมัยก็มาอธิบายตรงกันว่า หะดีษบทนี้ดูอาบทนี้ สมควรที่จะกล่าวหลังจากที่เราละศีลอดแล้ว ส่วนก่อนจะละศีลอดก็กล่าวบิสมิลลาห์ เมื่อกล่าวเสร็จละศีลอดแล้วโดยเป้าหมายหะดีษเนี่ยก็บอกกับเราได้รู้แล้วว่า สภาพร่างกายเรามันได้กลับไปสู่สภาพที่มันกระชุ่มกระชวยหายความอะไรครับความกระหายความหิวไปนะครับและเราทำเนี่ยก็เพื่อหวังผลบุญจากอัลเลาะห์ฉะนั้นจึงหมายความว่า ให้กล่าวหลังจากที่เราละศีลอดในขณะที่ละก็กล่าวบิสมิลลาห์ขณะที่แก้บทก็กล่าวบิสมิลลาห์เสร็จแล้วก็ ซะฮะบัซซะมะวับตัลละติลอุรุกวะซะบะตัลอัจรอินชาอัลลอฮ์ ครับผม
ครับ แต่ก็มีการถกเถียงกันนะว่าเอ๊ะตรงนี้มันกล่าวยังไงกันนะครับแต่ว่า จะให้น้ำหนักเนี่ยถ้าน้ำหนักแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็น หลัง นะครับหลังจากที่เราละศีลอด ได้ทานอะไรลงไปแล้วนะครับแต่ก็มีอุลามะอีกกลุ่มหนึ่งที่ก็มองว่า มันเขาก็ใช้ว่าในขณะที่อินดาก็คือก่อนที่จะละศีลอดเพราะมีการถกเถียงกันสระนัวไปหมดเลยนะเอา มันไม่เวลาเขาเถียงกันสระนัวแหละไม่ใส่กันเอาตรงนี้ก็ว่าอย่างนั้นไอ้นั่นก็อ้างอีกแล้วก็ถ้าคำสั่งนี้เอาถ้าเกิดว่ามันชุ่มชื่นอะไรอะไรเหงื่ออะไรจะอะไรแล้วก็บอกถ้าหน้าหนาวอ่ะเอาไปกันต้องไปแล้วตอนนั้นหน้าหนาวไม่มีเหงื่อมันไม่ได้หิวอ่ะแล้วทำไปเกี่ยวอะไรกับโอ้โหไปกันสระนัวไปหมดเลยพี่น้องครับก็ให้น้ำหนัก แล้วแต่ว่าพี่น้องจะให้ตรงไหนแต่ว่าถ้าจะถามน้ำหนักแล้วเนี่ยอย่างที่อาจารย์อามีนก็ดูมีน้ำหนักจะมากกว่าแต่ถ้าเกิดพี่น้องไปเจอใครอธิบายเพราะเขามีหะดีษอีกไอ้ยังไงที่อย่างแปรงฟันเขาใช้อินเดอร์กุลโอ้โหว่าไอ้ขณะแปรงฟันอะไรไอ้ที่เวลาจะอาบน้ำละหมาดน่ะ ก่อนหรือหลังไปโยกไปหลายเรื่อง คือก็เอาหะดีษอื่นมากิยาสมาเปรียบเทียบแล้วก็ มองกันคนละมุมสองมุมไปกันสระนัวเลยว่ากันยังไงเนี่ยแหละเรื่องอย่างเงี้ยนะครับเรื่องมันยาวแต่จะอย่างไรก็ตามถ้าตามที่อาจารย์อามีนได้พูดไว้เนี่ยก็น่าจะ เพราะว่าอุลามะอย่างอิบนุซัยมีนใครจะใครหลายคนก็ให้น้ำหนักอย่างนี้แหละนะครับ อย่างที่อาจารย์อามีนได้บอกไว้นะครับ อ้าวต่อไป การสุญูดเท้าชิดกันเป็นสุนนะท่านนบีไหมแล้วมีตัวบทอย่างไรครับอาจารย์ครับ อาจารย์
สามคนคนละต้นสิ
ใคร ก็มีตัวบทที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เวลาสุญูดแล้ว ส้นเท้าจะชิดกัน นะครับส้นเท้าจะชิดกัน ตรงเนี้ยมีตัวบทนะครับคือเราเคยชินกับสมัยที่เราเคยเรียนฟัรดูอีนใช่ไหมส้นเท้าจะไม่ชิดกันเพราะว่าเราเรียนอะไรนะใน อย่างที่ครูเคยสอนน่ะก็จะห่างกันเนี่ยใช่ไหมแต่เวลาเราสุญูดเนี่ยแต่เวลาจริงๆแล้วเนี่ยก็มีหะดีษที่รายงานว่า ส้นเท้าของนบีเนี่ยเวลาสุญูดแล้วส้นเท้าจะชิดกัน นะครับ
ถ้าไม่ชิดกันละหมาดไม่ซ้อนเลยหรือไง
นี่ก็ถามว่าเป็นซุนนะห์นะครับเป็นซุนนะห์ของท่านนบี นะครับก็ถามเป็นซุนนะห์ไหมนะครับเป็นซุนนะห์นะครับแต่ว่า ถ้าใครไม่ชิดก็ไม่ได้ซุนนะห์ตรงนี้นะครับเข้าใจนะ เหมือนกับไอเนี่ยละหมาดเนี่ยพี่น้องเห็นไหมว่าเวลาละหมาดแล้วเนี่ยนบีเนี่ยนะจะใช้หัวแม่โป้งเวลา ไม่ว่าจะเป็นนั่งหรือสุญูดเนี่ยนบีจะใช้หัวแม่โป้งจิกพื้นอ่ะ หัวแม่โป้งขา แต่หลายคนก็ไม่จิก เห็นไหมเคยเห็นว่านั่งที่ซ้อนกันพับกันมั่งอะไรแต่จริงๆแล้วมีรายงานนบีจะใช้หัวแม่โป้งนะจิก นะครับ แต่ถามว่าทำไมจิกซ้อไหม ซ้อแต่ถามว่าถ้าจะเอาอย่างดีหรืออย่างพอใช้ อย่างดีก็จิกไปซะ
ก็ เอาทำตามท่านนบีครับ
นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราไม่จิกเพราะบางทีไปเห็นใครไม่จิกก็อย่าเพิ่งไปว่าเขาเขาอาจจะเป็นเล็บขบก็ได้ ใช่ป่ะมันปวดนะ หรือเป็นแผลหรือว่าเส้นมันไม่ค่อยดีบางทีเนี่ยไปเห็นอะไรใครก็อย่าเพิ่งว่าเขานะครับ เอ๊ะไอ้นี่ละหมาดไม่เป็นไม่ใช่บางทีเขาละหมาดได้แหละแต่ว่าเขามีอุปสรรคอะไรเราไม่รู้นะครับบางทีเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องสืบกันให้ดีก่อนนะครับหรือว่าจะเรียกมาเตือนมาคุยถ้าเป็นลูกหลานเราเฮ้ยไหนละหมาดไม่ให้สาดูหน่อยสิอย่างนี้ไม่ใช่ต้องอย่างนี้อะไรว่ากันไปครับ
ถ้าไปเจอคนร้องเพลงพุ่มพวงก่อนตักเบรก็อย่าไปเพิ่งไปว่าเขา เพราะเขาอาจจะสติไม่ดีก็ได้
เออ ก็ อะไรพุ่มพวงก่อนเนี่ย อ้าวอาจารย์อามินตอบดีกว่าเรื่องนี้ในเรื่องของอุซอลลีเนี่ยมันยังไงเนี่ยจะอ่านอะไรก่อนได้พุ่มพวงอะไรได้ไหมจะไปว่าเขาได้ไหมเขาเพราะว่าการละหมาดเนี่ยมันเริ่มด้วยการตักบีรจบด้วยการตัสลีมก็คือให้สลาม
อืม
แล้วถ้าจะอ่านแล้วถ้า แน่หรือพี่จ๋าเนี่ยว่าเขาแต่งแล้วก็จะว่าเขาได้ไหมอาจารย์ยังไงนะ
คือปกติไอ้เพลงพวกเนี้ยเขาร้องบนเวที ร้องตามคอนเสิร์ตเวทีเอาไปร้องก่อนละหมาดเนี่ยแสดง
อ๋อร้องผิดเหรอ ฮะ อ้าวไม่ใช่เหรอ
คนละคนคนละคนครับ
อะไรอ่ะมันร้องไง เหรออ๋อมันคนละไอ้นั่นเหรอ พุ่มพวงร้องเพลงยังไงยังไม่รู้เลย กระเทบกระเทบกระแทะเข้ามาที่อย่างนั้นเหรอ
ครับผม โอ้
ก็ไปว่าเล่นเพลงเลยนะเล่นเพลง
ไม่เขาจำมา
จำ
คืออย่างนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ย คนที่เอาเปิดประเด็นนี้มาแล้วมาพูดแบบนี้เนี่ย ผมถึงบอกว่าปกติเพลงเนี่ยเขาร้องกันที่บนเวที เขาไม่ได้มาร้องก่อนละหมาด ไอ้คนที่ไปร้องเพลงก่อนละหมาดเนี่ยไม่สบายแล้วแหละ ต้องไปหาหมอ ต้องหาหมอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอกว่า เอ้ย มันไม่ถือเป็นอะไรนี่เพราะว่าละหมาดเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตักบีรแล้วมันจบที่สลาม
อืม
คำถามว่าบิดอะห์เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นเฉพาะในละหมาดเหรอ ก่อนละหมาดเรียกบิดอะห์ได้ไหม ฮะ หลังละหมาดเรียกบิดอะห์ได้ไหม
ได้
บิดอะห์นบีไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเกิดเฉพาะในละหมาดนะ อะไรที่นบีไม่ได้ทำและเอามาทำไว้ เป็นบิดอะห์ได้ไหม
ได้
ได้ หลังละหมาดบิดอะห์นบีไม่ได้ทำให้เราไปเพิ่มเติมเป็นบิดอะห์ได้ไหม
ได้
ได้ ฉะนั้นที่เขาบอกว่า ละหมาดมันเริ่มตั้งแต่ตักบีรจบด้วยสลามเนี่ยเขาบอกว่านี่คือ สิ่งที่เรียกว่าละหมาดมันเริ่มต้นจากไหนมันจบจากไหน มันไม่ได้เกี่ยวข้องว่าถ้าเริ่มต้นอย่างนี้แล้วจบอย่างนี้นอกละหมาดก่อนหรือหลังเนี่ยถ้าทำเพิ่มเติมมาเขาไม่เรียกว่าบิดอะห์ไม่ใช่ อันนี้เข้าใจผิด ฉะนั้น ในภาษาอาหรับเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเนียดเนี่ยตำแหน่งของเนียดมันอยู่ที่ใจ เวลาเอาคำเนียดมากล่าวแล้วก็บอกว่ามันเป็นความจำเป็นต้องกล่าวเพราะมันจะช่วยส่งเสริมให้การเนียดมันถูกต้องแข็งแรงขึ้นเนี่ย ไอการที่บอกว่าเอามาไว้แล้วมันจะทำให้การเนียดมันดีขึ้นมันสมบูรณ์ขึ้นเนี่ยใครบอก ใครเป็นคนตั้งกฎเกณฑ์นี้ขึ้นมา ซอฮาบะห์คนไหนนบีเคยบอกในวรรคไหนบ้างว่าถ้าจะตะลัฟฟุซบินนียะห์ ไม่ต้องเอาเรื่องเพลงนะเอาเรื่องของในใจมาบอกเนี่ยอุลามะเขายังบอกมันเป็นบิดา มันเป็นสิ่งที่ถือว่าเพิ่มเติมมาจากศาสนา เมื่อก่อนตักบีรไม่มีอะไรเนี่ยแล้วไม่ต้องใส่อะไร ไอการที่เอามาต้องเอามาใส่นั่นแหละเขาเรียกว่าเติม และถ้าเพลงเนี่ยไม่ต้องคุยแล้วลงเหวอย่างเดียวเลย ไอขนาดเอาของในใจมาบอกมาคุยเอามาพูดเนี่ยเขายังหูโก่งขนาดนี้เลย ฉะนั้นไม่งั้นก็ต้องถามต่อว่าอาจารย์ให้สลามแล้วร้องเพลงพุ่มพวงผาบาปตรงไหน ถ้าไอตอนเริ่มต้นได้นะไอตอนหลังก็ร้องกันดินะอิหมัมเริ่มเลยมะมุมจะได้ตาม ตกลงมันทำอย่างนั้นได้ใช่ไหมศาสนาเนี่ย คือถ้าอธิบายศาสนาแบบนี้เนี่ยมันยิ่งพาคนหลงไง บิดามันไม่ได้เจาะจงอยู่เฉพาะในละหมาด บิดาอะไรก็ตามมันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซามาไลซะมินฮุฟะฮุวะรัดดุน มันอามิละอามัลันไลซะอะลัยฮิอัมรุนาฟะฮุวะรัดดุน แปลว่าไอ้สิ่งใหม่ขึ้นมาในศาสนาที่มันไม่เป็นศาสนาเนี่ยแล้วมาบอกว่าเป็นศาสนาจะวางไว้ตรงไหนศาสนาเขาเรียกบิดาหมด เขาเรียกบิดาหมด ก่อนละหมาดหลังละหมาด ในละหมาดเป็นบิดาหมดนะ ฉะนั้นทฤษฎีที่บอกว่าก่อนละหมาดทำอะไรก็ได้นะอันนี้ค้านกับซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดค้านกับแนวปฏิบัติของบรรดาซอฮาบะห์ริดวานุลลอฮ์อะลัยฮิมอัจมะอีน
ครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับวันนี้พี่น้องก็ได้ความรู้ กันไปพอสมควรนะครับ 5 ทุ่มครึ่งละ พอดีก็บรรดาคณาจารย์ก็ขอจะพักผ่อน
อาจารย์ขอนิดนึง
ก็
ไม่ยาว จะถามว่า ตอนที่หย่อนมายัดลงหลุมน่ะให้กล่าวว่าบิสมิลลาฮิวะอาลามิลลาติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงนี้เนี่ยมีหลักฐานไหมว่ามันเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์
หะดีษซอฮีฮ์เลย
ที่ซอฮีฮ์
ซอฮีฮ์เลยครับซอฮีฮ์เลยผมใช้สอนอยู่ครับนบีสั่งเลย
ที่ ที่ผมถามนะผมสงสัยว่าเรียนสุนนะห์มากันเยอะแต่เวลาผมไปละหมาดน่ะผมไปละหมาดหรือไปฝังมายัดน่ะไม่เห็นมีใครได้กล่าวเลย
ไม่บางทีเขาอาจจะกล่าวค่อยๆเราไม่เห็นเขาไม่ได้มาตะโกนเสียงดังนะต่างคนต่างอ่าน
ไม่จะไม่ตะโกนเสียงดังคนเราเวลาพูดมันก็ต้องมีแล้วก็มองดูว่ามีใคร
ผมนี่ใช้อยู่นั้นผมจะใช้ บิสมิลลาฮิวะอะลามิลละติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ผมก็อ่านของผมแบบบางทีก็ขยับนิดๆหน่อย
เพราะว่าตรงจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันถ้าอาจารย์พูดว่าซอฮีฮ์ก็
ๆซอฮีฮ์เลยครับยืนยัน
มันเป็นเรื่องที่สำคัญเมื่อการพัฒนาการเรียนการสอนสุนนะห์แล้วก็จะต้อง
ครับ ใช่เวลาผมสอนเรื่องบทญะนาซะห์ผมจะสอนตรงนี้นะครับแต่ว่าเขาจะใช้กันยังไงเขาจะไปใช้หรือไม่วัลลอฮุอาลัมแต่เป็นหะดีษซอฮีฮ์ยืนยัน
อาจารย์ครับแล้วดูอาตัสบีนะครับตัสบีดูอาตัสบียกมือไหม
อ๋อเป็นคำสั่งนะครับที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าอัลอานะยุสอัลอัลอานะยุสอัลก็คือตอนนี้เขากำลังถูกถาม ตอนนี้ไอ้ดูอาเนี่ยที่เราอ่านกันเนี่ยถามว่านบีให้สั่งอ่านสำนวนนี้ไหมที่เราอ่านกันเนี่ยอะไรนะ
อัลลอฮุมะซับบิทุลิกอ
อัลลอฮุมะซับบิตบิลกอลิสซาบิติฟิลฮายาติดุนยาอัลลอฮุมะอันเนี้ยนบีก็ไม่ได้สอนมาเป็นแบบตัวบทอย่างนี้แต่อุลามะเขามองว่าอ้าวแล้วก็ยังไงอ่ะอ๋อเขาก็ไปดูว่าอ๋อนี่คือเป็นสำนวนที่สาวว่าจะอยู่ในอัลกุรอานมั้ยอาจารย์ใช่ไหม ก็เลยเอาตรงนี้มาเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าความหมายมันใกล้เคียงว่าจะให้ซับบิดกุลุบ คือหมายถึงว่าให้หัวใจของเขา
ยึดมั่นอยู่ในศาสนาของพระองค์
ยึดมั่นอยู่ในทางที่เที่ยงตรงอะไรประมาณนี้ตอบคำถามอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ
เพราะว่าเขา กำลังถูกถามอะไรมาเนี่ย
ฮะ
เพราะว่าเขาก็จะถูกถามใช่ปะ
ใช่อัลอามิสอัล
ครับ ยึดมั่นในศาสนาของพระองค์
นะครับ นะเดี๋ยวคำถามที่เหลือก็จะไปตอบในรายการนะครับก็ ซัดกันบางคนจะขอแถมอีกแล้วนะก็ว่ากันไปก็อะไรรถช่องกันเนี่ย
ช่องครับ
รถช่องก็เดือนบวชกินให้ระวังนิดนะบางคนเดี๋ยวไปสุญูดออกจมูกนะครับ กินเยอะๆไปนะ ก็ว่ากันไปทานให้ตามคือเรื่องบวชนี่เรื่องอะไรอะไรพี่น้องคงรู้มาเยอะแล้วนะเพราะเราบวชกันมาเยอะก็ทบทวนกันแล้วกันวันนี้บางคนบอกอัลลอฮ์สอนเรื่องเก่าๆแต่ไม่เป็นไรก็เท่ากับเราทบทวนในของที่อาจจะลืมมันบ้างเนี่ยขนาดดูอาเนี่ยอาจารย์ทวียังลืมเลยนะก็ยังไปลงดูอาอะไรจะอะไรก็ว่ากันไปนี่แหละคือมนุษย์เรามาทบทวนกันขอขอบคุณทุกท่านนะครับอินชาอัลลอฮ์คงได้พบกันหลังจากรอมฎอนนะครับแล้วก็พี่น้องติดตามทางโทรทัศน์นะครับมีคำถามอะไรพี่น้องสามารถที่จะโทรศัพท์ถึงอาจารย์อามีนอาจารย์ฟาริดนะครับสอบถามปัญหา คำถามได้เลยนะครับอินชาอัลลอฮ์เราคงจะได้เจอกันหลังรอมฎอนบิอิซนิลละห์วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์